สวัสดีครับ ผมนายสมคิดวงศรีเรือแปลง clm ตำบลนาคายครับ มื้อนี้ซีเฮ็ดไอ้ มันหมักยีสต์ครับ ซึ่งเป็นอาหาร เป็นการลดต้นทุนของอาหารสัตว์ครับ ซึ่งมันสิถืออยู่ กิโลละบ่ถึงบาทครับ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดกันจำนวนหลายนี่ ซึ่งมันสิตกอยู่ประมาณ ตันละประมาณ หนึ่งพันพอดีนาสิกิโลละบาทพอดีนะครับรวมส่วนผสมแล้วเพราะว่า เพราะว่าอยู่นี่มันของผมอยู่นี่หกตันครับ กากมันอยู่นี่หกตัน แล้วก็ผมสิใส่น้ำอยู่ หกร้อยลิตรครับ น้ำสามถังนี่คือหกร้อยลิตร แล้วก็ยีสต์ ยีสต์นี่ซองละ อยู่ตาลสุมมันขายร้อยยี่สิบห้าบาทครับ สองซองครับต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงสองกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็มี มีกากน้ำตาลครับ ยี่สิบโล ซึ่งขั้นตอนการเฮ็ดก็คือ กะ สิมีใส่ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปสองโลครับ
อืม
น้ำตาลทรายแดงสองกิโล แล้วก็ เอาให้ไวที่สุด น้ำตาลทรายแดงสองโลครับต่อน้ำสองร้อยลิตร ยีสต์นี่ห้าร้อยกรัมครับเครื่องโลนะครับ สองกล่องครับ แล้วก็คนให้เข้ากันอยู่ประมาณสิบห้านาทีครับตัวนี้ คนใส่เวลาอยู่สิบห้านาทีในการผสมให้เข้ากันครับ แต่ว่าผมมีไอ้ตัวนี้ครับเป็นตัวคน
อืม
แต่ซึ่งมันสิซอยประหยัด เวลาได้ครับ โอเคครับก็ปล่อยเพิ่นถิ่มไว้เพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นไป นี่คือตัวที่ผมเฮ็ดแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งครับนี่ เขาก็สิ เขาก็สิออกอาการนี่ครับเขาก็สิฟดมีปฏิกิริยาอยู่ครับคือสิฟดอยู่ อยู่สิละคือ มื้อเช้าผมก็สิหดนะครับ ก็คือกากมันอยู่นี่ก็คือพอดีส่วนผสมให้ยีสต์เพิ่นเฮ็ดงานเต็มที่แล้วก็คือ เอาไว้คืนหนึ่งล่ะมื้อเช้าผมก็สิมาหดแล้วก็คุม ก็เป็นจบขั้นตอนครับคือสองถังนี่คือเฮ็ดแล้วแล้ว
อืม
เขาก็สิมีปฏิกิริยาของเขาก็คือ เขาก็สิฟดอยู่เมื่อคืนนั่นล่ะ จุลินทรีย์มันเฮ็ดงานเต็มที่เลย
อืม
ฟดอยู่เรื่อยๆปานต้มไว้ โอเคครับ <laughs> มื้อ